อง VIP ครับเข้าได้ด้วย รอบนี้วิอะไรวะเนี่ย ยิ่งฉันมีชีวิตอยู่นานเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ยุติธรรมมากขึ้นเท่านั้นนะคนตื้นเขินเช่นนี้ทำไมถึงได้มีความหรูหราเช่นนี้ล่ะ นี่คุณบอกว่าคุณน่ะเป็นนักสืบใช่ไหม ได้โปรดหาสาเหตุว่าทำไมใครๆถึงทำแบบนี้กับฉันน่ะ จะทำให้ดีที่สุดครับ ฉันด้วยนะมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไอเป็ดดูดิเช็คก่อนเช็คทีละอย่างนะทุกคนครับ อันนี้นี่คืออะไรเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์บันทึกข้อมูลขนาดเล็กนะ คุณคิดว่าไงอะมีใครกำลังดักฟังอาโนอยู่เหรอโอ้มันน่าขนลุกมากเลยนะเนี่ย ก็อาจจะนะ อันนี้คือเครื่องดักฟังนะทุกคนครับ เป็นอะไรไม่รู้บางอย่างเฮ้ยเตะอาจจะเป็นเราเปล่าวะที่ไปเตะของเขาเนี่ยคนทายต่อไปครับคนหาต่อไป อย่าเดินดังดิอย่ากดไม่ติดทำไมกดไม่ติดอ่ะ ดูดิดูดิอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเจอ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 ก่อนเจอก่อน queen เหรอราชินีครับ อันนี้อะไรอ่ะ lucky chance เฮ้ยเจอขนโอเค เจอ3อย่างแล้วทุก